ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ขายที่แปลงนี้ไปเลยสิแล้วก็ถามเอาจะขายได้ยังไงมันเป็นทรัพย์สินของแม่ไม่ใช่ของเราเนาะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะขายเราอยากให้จับขโมยอ่ะ
อืม ครับ
พอเข้ามาก็หมดเลยก็คือรั้วหายหมดประตูหน้าต่างหายหมดของข้างในหายค่ะแล้วบ้านหลังนี้แม่เขาปลูกไว้เก็บของด้วยก็คือจะมีของอยู่ค่อนข้างเยอะเลยก็คือมีทั้งไม้ทั้งเหล็กแล้วก็เมื่อก่อนทำก่อสร้างด้วยนะก็จะมีพวกอุปกรณ์ก่อสร้างมีเยอะเลยค่ะ
ครับ ตอนนั้นพอเรารู้ข่าวจากน้องเราตกใจมากไหมครับตอนนั้นว่าแบบทำไมบ้านเราถึงถูก
ตกใจแล้วก็แปลกใจว่า มันไม่ควรจะถูกขโมยขนาดนี้หมายถึงว่าถ้าขโมยขึ้นบ้านเนี่ยปกติเนี่ยมันก็น่าจะแค่เอาของในบ้าน
ครับ
หรืออย่างมากถ้ามีเวลาเขาก็จะแค่ลักสายไฟ
ครับ
แต่อันเนี้ยคือเขาทุบ ประตูหน้าต่างแล้วก็รั้วยกรั้วไปทั้งหมดนะคะของข้างในแล้วก็หม้อแปลงไฟใหญ่ ที่เป็นไฟ3เฟสอะเพราะที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่เนาะแล้วก็ตอนแรกจะทำตลาดก็จะซื้อหม้อแปลงลูกใหญ่ไว้ใหญ่มาก
ครับ อืม
ซึ่งคนที่ถอนหม้อแปลงได้ก็ต้องไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ
ครับอย่างของในบ้านนะครับพี่ช่วยไล่อีกทีหนึ่งครับว่าของในบ้านนี่มีอะไรบ้างแล้วก็คือขโมยนี่ได้เอาอะไรไปบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็รายใหญ่รายการที่ใหญ่ที่สุดนะก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าที่เราซื้อเองนะคะเป็นไฟ3เฟส250
ครับ
kVA เนาะ
ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าตามจริงจังก็น่าจะเจอได้เพราะว่ามี serial number มีใบเสร็จนะคะแล้วก็
ครับ
มีรั้วที่เห็นกันชัดๆเลยว่าลายรั้วแบบเนี้ยแล้วมันใหญ่คือรถที่จะต้องขนมันคือต้องใหญ่มากผ่านแยกไฟแดงตรงนี้ค่ะแยกเขาก็ต้องมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ครับ ครับ
มีแอร์ประมาณ3ตัวนะคะแล้วก็มีเครื่องปั๊มน้ำมี ทีวีตู้เย็นตู้เสื้อผ้าอุปกรณ์ครัวแล้วก็เครื่องตัดหญ้านะคะแล้วก็ยังมีพวกแบบ อุปกรณ์อื่นๆเล็กๆน้อยๆอีกมากมายอะค่ะ
ครับ รวมๆแล้วมูลค่าประมาณ
คือมันเป็นบ้านที่มีคนอยู่อะมันเป็นบ้านที่มีคนอยู่มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีทรัพย์สินนะมันมีทรัพย์สินอยู่ในนั้นแล้วมันจริงๆพวกนี้มันเป็นเหล็กดัดด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ เกินล้านอะค่ะ
เกินล้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมสภาพบ้านที่เห็นเนี่ยมันดูรกร้าง
ค่ะ
เราอยากจะบอกทางนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเข้ามาดูแลอยู่แม่เข้ามาแต่พอแม่ไม่สบายเนี่ยอาจจะ 2-3 เดือนเว้นทีแล้วก็อย่างที่บอกคือมีรปภ.คอยสอดส่องดูแลให้แล้วก็เราก็จะแวะเวียนเข้ามาดูด้วยนะคะก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปล่อยทิ้งไว้
ครับ อืม
จนแบบ ไม่มีคนมาดูแลแต่ว่าต้องยอมรับว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไม่กล้าเข้ามาคือกลัวเลยเพราะว่ามันพอมันห่างจากถนนใหญ่เข้ามานิดนึงอะค่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วเราเข้ามาเราก็กลัวเพราะเรารู้ว่าทุกวันนี้ขโมยเล็กน้อยเนี่ยรายเล็กรายน้อยยังเข้ามาที่ทุกอาทิตย์ต้องบอกอย่างนี้ทุกอาทิตย์เพราะว่ารปภ.โทรหาเราตลอด
ครับ อืม ครับ ครับ แสดงว่าช่วงที่ฝนตกที่ผ่านมาแล้วก็ช่วง
ที่บอกตำรวจเจ้าของเรื่องไปบวชหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ช่วง อืม
แล้วก็
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เลยพอเราเวลาเราแจ้งเราบอกเราจะติดต่อตำรวจไงเพราะเราโทรเบอร์035เนี่ยเบอร์ธรรมดาเนี่ยโทรไม่ได้เลยเราก็ถามตำรวจว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้เบอร์มือถือเราอะแล้วถ้าเกิดเหตุเราจะทำยังไงเราจะติดต่อยังไงได้บ้าง
ครับ
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ขายที่แปลงนี้ไปเลยสิแล้วก็ถามเอาจะขายได้ยังไงมันเป็นทรัพย์สินของแม่ไม่ใช่ของเราเนาะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะขายเราอยากให้จับขโมยอ่ะ
อืม ครับ
<laughs> แล้วเขาก็
อืม
บอกว่าขายไปเท่าไหร่ก็ขายแล้วเราก็บอกที่แปลงเนี้ยมันมีมูลค่าเพราะมันติดถนนแล้วมันค่อนข้างจะพื้นที่เยอะ
ครับ
เราก็บอกว่าราคามันก็คงสูงอ่ะ
ครับ
คือตอนที่เราไปแจ้งความอะค่ะ ก็เรามีข้อมูลว่าตอนวันที่เขามาขโมยใหญ่เนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์มีพยานเห็นเหตุการณ์แล้วได้มาคุยกับขโมยด้วย
อืม
แล้วก็เห็นการรื้อถอนทั้งหมด
ครับ
แต่ถามว่าทำไมพยานไม่แจ้งอะไรเลยเพราะว่าไอ้คนที่มาขโมยเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับพยานน่าเชื่อถือเช่น เขาบอกว่า แม่เราเสียชีวิตแล้วซึ่งอันนี้คือความจริง
อืมครับ
แล้วก็น้องชายเราไป เอาที่เนี้ยไปปล่อยเช่าแล้วก็เป็นบริษัทเขาก็เลยต้องมารื้อบ้านเนี้ยทิ้ง
อืม อืมคือ
พอคำว่ารื้อปุ๊บเขาก็เลยรื้อออกหมดเลย
เขาเรียกว่าใช้กลอุบายหลอกหลอกนั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช้กลอุบายหลอกใช่ค่ะเขาก็เลยรื้อได้ทุกอย่าง
อืม ทำให้เชื่อ อืม
ได้เชื่อได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยรื้อออกไปหมดแล้วรปภ.ไม่ได้ติดต่อเรา